สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะออกหากลุ่มครับ กลุ่มหัวลากซะหน่อย ไปตามกลุ่มหัวลากซะหน่อยครับ ไปกับกลุ่มหนักๆมันๆซะหน่อยครับวันนี้ วันเสาร์ ไม่รู้ว่ากลุ่มจะไปที่ไหนยังไง ไปหากลุ่มที่ ต้นยางครับ วันนี้เราจะตามเสือต้นยางไป เสือสารพีหัวหัวขัวแก๊ง สารพีหัวขัวแก๊งครับ สารพีทีม เราจะตามสารพีทีมไปครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนอย่างไรตามไปดูครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปครับไป ไปหากลุ่มครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับไปหากลุ่มครับ สารพีไซคลิ่งครับ เสือต้นยางหรือหัวขัวแก๊งครับ ไปครับ จะออกมาสักกี่เสือดีวันนี้ ตามไปดูนะครับไปตามไปดูกัน เราเข้าเส้น วงแหวนรอบสามนะครับข้ามขัวปางงิ้ว ไปที่ มุ่งหน้าไปที่ ต้นยางครับ ขึ้นขัวปางงิ้วครับ ไปครับไป ขึ้นสะพานปางงิ้วนะครับ ทาง สะพานข้ามแม่น้ำปิง ไปครับไป ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปครับ ลง ลงแล้วครับ ไปครับไปลงแล้ว ลงจากสะพานไปเงี้ยมันแล้วนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ แยกกองทรายแยก ไปแยกกองทรายนะครับ ไปแยกต้นยางถนนต้นยางไปครับไป ไปถนนต้นยางต่อ ไปจุดนัดพบก่อน ไปที่จุดนัดพบก่อนไปบาย ครับตอนนี้ออกเดินทางครับรวมตัวได้ประมาณสี่ห้าเสือครับ รวมตัวสี่ห้าเสือครับกำลังเดินทางครับ เดินทางไปวงเวียนวงแหวนรอบสามครับ ลอดต้นยางไปครับ ลอดอุโมงค์ต้นยางไปครับ ไปครับไป
ธรรมดาเลยไม่ได้เข้ากันเนี่ยครับ
อ๋อเอาวัดเสาเนาะ อืม ไปครับไปออกเดินทางครับกับเจ็ด เจ็ดหัวลากครับ ไปดอยสะเก็ตครับวันนี้ ยิงยาวไปดอยสะเก็ตกัน
ดูแลสุขภาพกันตัวเอง
ไปครับไปตามกลุ่มครับเจ็ดหัวลาก เช้านี้บรรยากาศดีมากครับ เดินทางครับวอร์มขาก่อน ไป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  ตอนนี้จัดแถวแล้วครับ เราจะไปดอยสะเก็ดกัน นะครับตามไปตามไปตามไป วันนี้ปั่นยาวๆหนักๆครับอัดกันหนักๆเลย กับสารพีไซคลิ่งครับ เสือต้นยางแก๊ง หัวขัวแก๊งครับ หัวขัวแก๊งไปครับไป ทางที่เลี้ยวซ้าย เข้าสันกำแพงครับ นี่เลี้ยวซ้ายเข้าสันกำแพงครับไปครับไป ครับตอนนี้เราออกแยกบ่อสร้างนะครับ ผ่านบ่อสร้างไป เข้าบ่อสร้างผ่านไปครับ เราเข้าบ่อสร้างครับมุ่งหน้าดอยสะเก็ดครับไปยาวไป สวัสดีครับ ไปครับไปไปยังตามอยู่ ตามหัวหลักอยู่ อ๋อ ผ่านเชิงดอยดอยสะเก็ดครับ เชิงดอยดอยสะเก็ดแล้ว หลุดไปหนึ่งครับไม่เป็นไรรออยู่ ผมรออยู่ ถ้าตรงไปจะเป็นวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับ ถึงแล้วครับเลียบคันคลอง หัวลากหมดครับ <laughs> หัวลากหมด ครับเรากลุ่มไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปไปต่อไปต่อเส้นเลียบคันคลองนะครับคันคลอง ดอยสะเก็ด คันคลองดอยสะเก็ดครับ ไปครับตามอยู่ตามอยู่ บรรยากาศคันคลองครับคันคลองดอยสะเก็ด ไปครับตามอยู่ ตอนนี้เรายังตามอยู่คันคลองนะครับคันคลองดอยสะเก็ดอยู่ ตามไปครับตามไป นี่ยังเรียบคันคลองครับคันคลองดอยสะเก็ด ตามอยู่ตามอยู่
ออกแล้วขึ้นออกก็ควรไม่รู้
เยี่ยมจัดไปไอ้วงมีไหน
ไอ้
ไอ้ลงหามา
โดนเชือกนะ
ตอนนี้เลี้ยวขวาก็สันกำแพงเบาๆ อัดกันมายาวๆแล้วเบาๆ ตอนนี้เบาๆหน่อย ไปเรื่อยพักครับ พักพัก ยังตามอยู่กลุ่มอยู่ สามแยกสันกำแพงนะครับถ้าตรงไปจะเป็นสันกำแพง เลี้ยวขวาเส้นถนนใหญ่ครับ ตามอยู่ ตามกลุ่มอยู่ครับ จัดแถวยาวแล้วครับ ไปลงมาล่างมาแล้วมาล่างขึ้นแล้ว ยาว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  นี่ก็ถึงแยกต้นดูแล้วครับ ถึงสามแยกต้นดูแล้ว รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ไปครับตามไปตามไปตามไป ตอนนี้ก็มาถึงสันกลางนะครับ แยกย้ายแล้วครับกลุ่มแยกย้ายกันไปแล้วไปครับไป โอเคครับไปตามไปตามไปตามไป ออกจากสันกลางครับออกจากสันกลางอยู่ ไปครับตามกลุ่มอยู่ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแยกต้นยางนะครับ สี่แยกต้นยางแล้ว สี่แยกกองทรายครับ เราไปแดงแป๊บนึง ครับตอนนี้ออกจากแยกกองทรายนะครับ ไปครับไปกลับบ้านครับกลับบ้าน บ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกป่างิ้วแล้วครับ ผ่านสะพานป่างิ้วแล้ว กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วไปครับไป เราสะพานป่างิ้วไปครับ เราสะพานป่างิ้วกลับบ้านครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึงป่างิ้วนะครับ สะพานป่างิ้วแล้วกลับบ้านแล้วครับ วันนี้เราปั่นยาวๆกับกลุ่ม สารพีไซคลิ่งนะครับ กลุ่มสารพีไซคลิ่ง หัวขัวแก๊งไปกับหัวขัวแก๊ง ครับเสือต้นยางหัวขัวแก๊ง อาจจะยาวไปที่ดอยสะเก็ดครับ ตามกลุ่มไปที่ดอยสะเก็ด กลับมาเรียบเป็นคลองดอยสะเก็ดนะครับกลับมา วันนี้สามห้าบวกครับสามสองสามห้าบวกสองสองสามสองสามห้าบวก ยาวยาวยาวเลย โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นแค่นี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับโอเคกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ bye ครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับผม นะครับกลับบ้าน